The Family Buddy of Your Life.
พลิกแฟ้มคดีที่ 19 สามีเสียชีวิตไปก่อนแล้ว ตอนนี้อายุมาก เกรงว่าอีกหน่อยจะเจ็บป่วย ไม่อยากให้ตัวเองต้องทรมาน และไม่เป็นภาระของลูกหลาน จะต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาพบกันใน EP ที่ 19 อยู่กับดิฉันนฤมล พุกยมค่ะ และอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะ ถามค่ะว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้อายุมากเกรงว่าอีกหน่อยจะเจ็บป่วย ไม่อยากให้ตัวเองต้องทรมานและไม่เป็นภาระของลูกหลาน เขาจะต้องทำอย่างไร
อืมอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคุณแอนนะก็คือเราเห็นบางทีคน
ค่ะ สังคมสูงวัย
นะแล้วก็ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นภาษาทางการแพทย์เลยนะเขาเรียกว่าเป็นผักอะ
ค่ะ
บุคคลอยู่ในสภาพเป็นผัก
นอนเฉยๆละ
นอนไม่รู้สึกตัวนะครับก็คือไม่สามารถแสดงเจตนาอะไรได้แล้วนะครับแต่ไม่เสียชีวิตนะครับยังหายใจอยู่ยังสามารถรับอาหารได้สามารถ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนพูดง่ายๆก็เหมือนผักนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้เนี่ยคนไข้เนี่ยกฎหมายให้การรับรองสิทธิคนไข้เนี่ยนะครับอย่างน้อยมาก นะครับถ้าเกิดมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยคนไข้หรือญาติคนไข้เนี่ยมักจะแล้วแต่หมอ นะครับบางรายที่อาจจะมีฐานะหน่อยก็บอกหมอใส่เต็มที่เลยช่วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่าให้เขาไปนะ
บางรายที่ฐานะอาจจะไม่ดีนักเนี่ยนะครับก็แล้วแต่หมอจะจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่กล้าหรอกนะครับที่จะไปทำอะไรที่มันดูเหมือนว่าจะเป็นการให้ร้ายกับคนไข้นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยกฎหมายเปิดกว้างขึ้นแล้วครับคุณแอน
ค่ะ
ก็คือว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิตามกฎหมายอย่างเต็ม 100% ในการที่จะปฏิเสธการรักษาพยาบาลได้
อันนี้เราสามารถแสดงเจตจำนงได้ตอนไหนคะอาจารย์
ครับ ก็คือถ้าเกิดเราสามารถรู้ตัวอยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะแสดงเจตนาได้เนี่ยนะครับก็สามารถบอกหมอได้เลยว่าฉันต้องการอย่างนั้นหรือไม่ต้องการอย่างนี้ นะครับคือสมมุติว่าหมอบอกว่าเนี่ยคุณเป็น โรคนั้นโรคนี้นะจะต้องผ่าตัด ไม่ผ่าตัดเนี่ยคุณก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่นานนะสมมติอย่างว่าอย่างนี้เรามีสิทธิ์เลือก
ค่ะ
จะรักษาก็ได้หรือไม่รักษาก็ได้อยู่ที่เรา
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้กรณีถ้าเกิดเจ็บป่วยจนกระทั่งไม่สามารถแสดงเจตนาได้ก็คืออยู่ในสภาพผักนั่นเองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยกฎหมายก็เปิดกว้างขึ้นโดยการทำเอกสารไว้ล่วงหน้าก่อน
ค่ะ เหมือนเรารู้ว่าเราคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับใช่ ก็คือสามารถแสดงเจตนาไว้ล่วงหน้าเลยทำเป็นหนังสือนะครับว่าเมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถแสดงเจตนาได้ไม่สามารถบอกได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะครับก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับสามารถที่จะปฏิเสธการรักษาพยาบาลได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกรณีที่แพทย์เนี่ยจะต้องทำการรักษาเพียงเพื่อยื้อชีวิตนะครับ
อืม
ยื้อชีวิตอาจจะต้องสอดอาจจะต้องใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำให้คนไข้เนี่ยแม้จะไม่รู้สึกตัวเนี่ยแต่ก็ทรมานนะ
อืม
คือจะเรียกว่าไม่รู้สึกตัวอาจจะไม่ได้ไม่สามารถแสดงเจตนาได้
ไม่รู้ว่ารู้สึกไหมหรือยังไงอา
แต่จริงๆเขาบอกว่ารู้สึกตัวอยู่นะคือหมายความว่าเขาเนี่ยเข้าใจอยู่
อืม อืม
ว่า
แต่อาจจะแสดงไม่ได้
สิ่ง แสดงออกไม่ได้เท่านั้นเองรู้ตัวว่าเนี่ยข้างนอก
ค่ะ
รอบๆตัวเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
หมอก็ดีญาติก็ดีพูดคุยอะไรกันแกก็รู้เรื่องหมดแหละแต่ไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าเกิดไม่สามารถแสดงเจตนาบอกผู้คนได้ว่าฉันไม่อยากรับการรักษาพยาบาลก็ต้องทำหนังสือไว้ล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
นะครับทำหนังสือไว้ล่วงหน้าว่าเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เราแสดงเจตนาไม่ได้แล้วเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา แล้วก็การเจ็บป่วยนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะหายกลับคืนมาปกติ
ค่ะ
นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นผักอยู่หลายปีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะลำบากนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ทั้งกับตัวคนไข้เองทั้งกับลูกหลานญาติพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรก็เยอะแยะด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็แสดงเจตนาได้เลยนะครับทำเป็นหนังสือเนี่ยทำแล้วอย่าเก็บอยู่ในที่ที่
อา ลับเกินไปใครหาไม่เจอ
<laughs> ลับเกินไปจน นะครับ
อา
ก็ถ้าเกิดเรามีสถานพยาบาลที่เป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็จะมีแฟ้มคนไข้นะ
อืม
ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะเอาสำเนาฉบับหนึ่งไปใส่ไว้ในแฟ้มของสถานพยาบาลที่
ใบเวชระเบียนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะครับให้เขารู้ด้วยนะครับ
อา ค่ะ
เสร็จแล้วก็เราก็เก็บเอาไว้นะครับเซ็นชื่ออะไรให้เรียบร้อยมีพยานนะครับใส่ซองแล้วก็บอกบรรดาลูกหลานให้รู้นะ
อืม
ว่าถึงเวลาถ้าเกิดฉันเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไม่รู้สึกตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้เปิดหนังสือนี้ดูแล้วให้ทำตามนั้นนะ
อืม
ในนั้นก็จะบอกว่าเนี่ยเมื่อถึงเวลาอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นผักแล้วเนี่ยไม่สามารถแสดงเจตนาได้ก็ไม่ประสงค์ที่จะรับการรักษาพยาบาล
ค่ะ คำว่าไม่ประสงค์รับการรักษาพยาบาลอย่างที่อาจารย์ขยายความว่าอาจจะเจาะจะผ่าจะอะไรก็แล้วแต่ปั๊มหัวใจหรืออะไรนะ
ครับ อ่า ใช่ อืม อืม
อันนี้มันต่างจากการุณยฆาตใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่การการุณยฆาตอันนี้เนี่ยเป็นการแสดงเจตนาของผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ว่าไม่เอาอา
เขา เขามีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับการรักษาพยาบาลก็ได้
อืม
นะครับมันจะมีบางกรณีที่อาจจะมีความจำเป็นนะครับเช่น เป็นกรณีอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับอุบัติเหตุเจ็บป่วยอย่างมากรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
กรณีนั้นเนี่ย โดยจรรยาบรรณแพทย์
อืม
นะครับยังไงก็คงจะต้องบังคับให้มีการรักษาพยาบาลก่อน
ค่ะ
นะครับส่วนว่าคนไข้บางคนเนี่ยสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็ ไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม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 
จะไปบอกว่าเนี่ยไอ้ที่ห้อยล่องแรงล่องแรงเนี่ยไม่ต้องทำ <laughs> อะไรอย่างก็คงจะไม่ได้นะครับหมอก็จะต้องบังคับให้ทำนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการเจ็บป่วยทั่วไปที่เกิดจากสภาพพยาธิในร่างกายอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะปฏิเสธการรับการรักษาพยาบาลได้
อืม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  ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือการร่วงโรยสังขารตามปกตินี่แหละนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อาจจะไปนอนอยู่ที่บ้านนี้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าหากว่าถึงขั้นเป็นผักแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการที่จะยื้อชีวิตอยู่เนี่ยนะครับต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์ช่วย
อืม อืมออกซิเจนหรืออะไรก็แล้วแต่
นะครับ พวกเนี้ยนะครับรวมทั้งการให้อาหารทางสายยางนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้
ยาฉีดกระตุ้นความดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาค่ะ
ใช่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการปฏิเสธการรักษาพยาบาลก็คือแปลว่าไม่ต้องมาเอาอุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ
เข้ามาช่วยอีกแล้วนะฮะเมื่อไม่ต้องเอามาช่วยเนี่ยโอกาสที่จะไปโดยสบายๆง่ายๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้
อา
ครับ
อืมค่ะ อาจารย์สมมตินะว่าถ้าผู้ที่มีความประสงค์เนี่ยเขาได้เขียนบันทึกไว้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้เอาไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลในตัวสำเนาแต่เอาทิ้งไว้ที่บ้านนั่นแหละ
ครับ ครับ
ลูกหลานมาเห็น
ครับ
นะคะแต่ลูกหลานเนี่ยทำใจไม่ได้เอง
ครับ
ไม่เอาใบเนี่ยให้หมอดู
ครับ
<laughs> มีความผิดไหมถ้ามาเจอตอนหลังเนี่ย
ไม่ถึงขนาดมีความผิดหรอกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของจิตสำนึกมากกว่านะครับกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าถ้าเกิดคนมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ปฏิบัติตามจะผิดนะครับก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการให้สิทธิ์กับคนที่ต้องการแสดงเจตนาล่วงหน้านะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่ถึงขนาดไปบังคับว่าจะต้องมีการปฏิบัติตามนั้นเด๊ะๆแล้วถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย
ค่ะ
คนที่ไม่ทำจะมีความผิดไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
ก็มีฮะลูกหลานที่เขาเรียกว่ากตัญญูแบบฉับพลันก็มีนะ <laughs> ร้อยวันพันปีไม่เคยไปเยี่ยมพ่อแม่เลยนะครับพอรู้ว่าไม่สบายปุ๊บก็บึ่งมาแล้วก็เนี่ยกตัญญูฉับพลันบอกให้หมอเนี่ยต้องใส่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> เออ ค่ะ อื มๆๆมาดูแลกันในช่วงสุดท้ายจริงๆโค้งสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่สุดก็คือการดูแลกันตั้งแต่ตอนนี้นั่นแหละ
ครับ
ใส่ใจกันเนาะว่าความต้องการของพ่อแม่หรือผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยเขาอยากจะมีบั้นปลายยังไง
ครับ ครับ
อืม
หนังสือที่ว่านี้เนี่ยนะครับก็คือสาระสำคัญคือการแสดงเจตนาไว้ล่วงหน้าในการปฏิเสธการรับการรักษาพยาบาลเมื่อตัวเองไม่สามารถแสดงเจตนาด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำตอนไหนก็ได้นะคุณแอนหมายถึงว่าทำตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้เป็นผู้ใหญ่กันแล้วกัน
อ๋อ คือถ้าเรามีจุดมุ่งหมายแล้วว่ามาเจาะมาอะไรอ่าก็เขียนไว้เลยแจ้งไว้เลย
ไม่อยากอยู่ในสภาพนั้น นะครับก็ทำไว้เลยเขียนไว้เลยใช่ครับ
เป็นการสั่งด้วยวาจาได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับต้องทำเป็นหนังสือ
อืมทำเป็นหนังสือคุณหมอก็จะได้สบายใจด้วย
สบายใจด้วย ครับผม
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าก็จริงๆก็มีผลกระทบต่อครอบครัวอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันสมมติว่า
ครับ ครับ
ลูกหลานมาทะเลาะกันตอนหลังลูกบ้านนี้อยากให้ใส่ ลูกบ้านนี้อยากให้ถอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เอาตามที่
เอาตามที่พ่อแม่สั่งเอาไว้ก่อนแล้วครับ
นะ ใช่เอาแบบนี้ดีกว่านะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับพลิกแฟ้มคดีปวดใจแล้วนะคะแอนกับอาจารย์ชยงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.